ทีนี้ถ้าเรามีไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> วงเวียนมหัศจรรย์เนี่ยเรียกว่าอะไรดีวะ <laughs> Circle of Fifth เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีติดตัวไว้นะ เวลาเราเจอเพลงที่แบบว่ามันจะต้องแปลงคอร์ดแปลงคีย์เนี่ย เราก็แค่หมุน ฟืบ มาแค่นี้เอง แต่คือเราจะต้องรู้ลำดับของคอร์ดกันนะ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม1645 ที่เป็นคีย์ D นะครับ เอ้า เราต้องการแปลงเป็นคีย์อะไรอ่ะ คีย์ C ก็แปลงไปให้ดูแล้ว ก็เล่นไปดิ 1 6 6อยู่ไหน1 6 4 5 หรือเราจะไปเล่นคีย์ G ก็หมุนไปที่ G ให้ตรงมาที่เลข1สวัสดีครับ พบกับเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มนะครับ ช่องทางที่จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นในแบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์ มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มครับ เอาละครับสำหรับเรื่องของ chord progression นะครับ ก็ part แรกจบไปละ เพื่อที่ไปให้มันยืดยาวเกินไปนะครับ ก็เลยตัดเป็น2 part ดีกว่า ในส่วนของ part ที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันว่า chord progression เนี่ยมันมีทางเดินคอร์ดแบบไหนบ้าง แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปฝึกเล่นลองเล่นดูลองวิเคราะห์ดูว่าเพลงนั้นน่ะทางเดินคอร์ดมันเป็นแบบไหนนะครับเอาละครับไปต่อกันเลยครับ part 2ครับผมไปกันเลย ทีนี้ทางเดินคอร์ดมันไม่ได้มีแค่ 1625 หรือ 1645 เท่านั้นสำหรับทางเดินคอร์ดอื่นๆนะครับมันมีอยู่อีกหลายทางเดินคอร์ดเลยนะหลาย chord progression เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโดยที่จะเล่นกีตาร์เนี่ยไหลไปเรื่อยๆเลยนะแต่จะขึ้นทางเดินคอร์ดให้รู้ว่าเป็นทางเดินคอร์ดอะไรบ้างแต่ว่าจะขึ้นเป็นเลขโรมันนะครับเพื่อจะได้เป็นในแนวทางเดียวกันจะได้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคไปครับไปดูกันว่ามีทางเดินคอร์ดอะไรบ้างไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับทางเดินคอร์ดที่แนะนำไว้ให้นะครับ เพื่อนๆลองไป เล่นกับ Scale อื่นดูหรือว่าคีย์อื่นดูนะครับ เราจะได้รู้ว่าทางเดินคอร์ดมันมีประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะไปช่วยเรื่องของการแกะเพลงได้ง่ายขึ้น ทีนี้เนี่ย ผมมีอุปกรณ์เสริมจะแนะนำสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ มันก็ จริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าCircle of Fifth นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ แต่เรื่อง Circle of Fifth เนี่ยเรายังไม่ต้องพูดถึงกันนะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ คือ Circle of Fifth เนี่ยมันก็คือการเรียงลำดับ Scale อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่ามีกี่แฟลตมีกี่ sharp อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่จะให้ดูคือว่า ตามที่เราคุยกันว่าเรื่องของทางเดินคอร์ด หรือว่าคอร์ดในแต่ละ Scale เนี่ยมันก็จะเป็น major จะเป็น 1 4 5 และใช้เลขโรมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับนี่ไง นี่ ตัวนี้มันหมุนได้นะ แต่เราจะดูที่ C Major Scale ก่อน คอร์ดที่ 1 คือ C เห็นไหมเอ่ย แต่มุมนี้ผมจะไม่เห็นนะสิ <laughs> C คือ Major 5 ก็คือ Major ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ด้านนี้เขาจะเขียนให้ว่าเป็น Major ส่วนตัวเล็กด้านล่างก็คือ minor เขาก็จะเขียนไว้ให้ เห็นไหมครับว่าจะแทนด้วยตัวเล็ก ลำดับที่ 2 6 3 ก็จะเป็นแทนด้วยเลขโรมันตัวเล็ก ส่วน diminish นะครับ มันก็แตกมาจากคอร์ด minor มันก็เลยเป็นตัวเล็กนะครับเดี๋ยว พลิกด้านนะครับ เป็นเลขโรมันตัวเล็ก นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันช่วยเรายังไง อย่างถ้าเกิดเราจะแปลงเพลง อย่างเมื่อกี้เพลงทรงอย่างแบด มันเป็นคีย์ D ใช่ไหมเดี๋ยวผมหมุนไปคีย์ D ก่อนนะ ให้ D เนี่ยมาอยู่ตรงที่เลข1ชึบ ปุ๊บมันหมุนได้เดี๋ยวหมุนให้กล้องดูก่อน มันหมุนได้ฟืบ ถึงยังถึง D ยัง นี่ D เมื่อกี้ทรงอย่างแบดมันมีคอร์ดอะไรบ้างมี D มี B minor มี G มี A ที่เราวิเคราะห์กันว่ามันเป็น 1 6 4 5 ถูกไหมอ่ะมาดูซิ1ใช่แน่นอน D แน่นอน6ตุ๊ดB minor 4 4จะเป็นอยู่ไหน4จะเป็น G นะครับ5จะเป็น A นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> วงเวียนมหัศจรรย์เนี่ย เรียกว่าอะไรดีวะ <laughs> Circle of Fifth เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีติดตัวไว้นะ เวลาเราเจอเพลงที่แบบว่ามันจะต้องแปลงคอร์ด แปลงคีย์เนี่ย เราก็แค่หมุน ฟืบ มาแค่นี้เอง แต่คือเราจะต้องรู้ลำดับของคอร์ดกันนะ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม1645 ที่เป็นคีย์ D นะครับ เอาเราต้องการแปลงเป็นคีย์อะไรอ่ะ คีย์ C ก็แปลงไปให้ดูแล้ว ก็เล่นไปดิ 1 6 6 อยู่ไหน 1 6 4 5 หรือเราจะไปเล่นคีย์ G ก็หมุนไปที่ G ให้ตรงมาที่เลข 1 ก็ 1 6 4 5 ก็เล่นตามคอร์ดนี้เลย อันนี้มันช่วยได้เยอะเลยนะ ช่วยได้เยอะเลย ก็เพื่อนพี่น้องลูกหลานลองไปหาซื้อดูนะครับ อันเนี้ยผมซื้อจากในออนไลน์นะ ใน Lazada น่าจะ100กว่าบาทมั้ง อันนี้น่าจะของจีนนะครับ ก็ลองไปซื้อดู เพราะว่าผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องของ Circle of Fifth เนาะ ทีนี้พูดถึงเรื่อง Lazada ขอฝากร้านไว้นิดนึง ร้านพ่อบ้านชวนช็อปนะครับ ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าขายของบน Lazada ก็จะมีพวกของใช้ส่วนตัวเนะพวกโฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน โรลออน หรือว่าสเปรย์น้ำหอมต่างๆนะครับ ก็ฝากอุดหนุน ร้านพ่อบ้านชวนช็อปด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับ เรื่องของ chord progression นะครับ หรือว่าทางเดินคอร์ดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะ หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เผื่อว่ามีคนที่แบบว่ากำลังอาจจะศึกษาวิธีการเล่นกีตาร์เบื้องต้นอยู่นะครับ ก็มาดูช่องของอาหนุ่มได้ ช่องเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มได้เลย เพราะว่าช่องนี้เนี่ยก็จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไร คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ